สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่ม เรียกอะไรทยอยขนของไปไว้ที่บ้านใหม่เรื่อยๆเนาะ โอ้อันนี้ก็จะเป็น ถังขยะสีฟ้าเป็นกระก้าเนี่ยใส่ถังขยะไป ถ้วยชามเล็กๆน้อยๆของเก่า <laughs> ของที่เราเคยใช้แหละเราก็ซื้อมาใหม่ด้วยของนี้ด้วยอันไหนมีก็ไม่ต้องซื้อค่ะประหยัดประหยัดขนด้วยรถ พ่วงข้างนะคะ ขนไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามันต้องมีที่เก็บของด้วยเพราะว่าของที่ฉันเยอะมาก <laughs> มองไปทางไหนมีแต่ของตัวเองทั้งนั้นนะคะ นะคะ เดินทางมาถึงแล้วค่ะ บ้านใหม่ของเราเจ้าเงินเจ้าทองก็มาด้วยวันนี้นะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเลยจ้ะเพราะว่า ต้องค่อยๆขนกันไปเพราะว่างานก็เยอะ ต้องขนของมาจากบ้านแม่ทั้งออกก็ต้องทำ กำแพงบ้าน ประตูบ้านอีกโอ้อีกหลายอย่างอีกหลายอย่างฉันก็ค่อยๆขนของหนักๆก็ยังขนไม่ได้หรอกขนเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆที่สำคัญมันยังไม่มี Wi-Fi ค่ะแต่ขอแล้ว ขนของเข้าบ้าน จะเตรียมถังขยะเอาไว้หน้าบ้านก่อนหนึ่งใบ หมดเขิดโอ้ใส่ตรงนี้สองใบหมด ถังขยะถังขยะ เตรียมของไปเรื่อยๆค่ะ FC เนาะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะทำแบบว่า ค่อยๆไปให้มันเสร็จโอ้ยใหญ่มากเลย เราไม่รู้ว่ามันขนาดไหนเราก็ไม่ค่อยได้นั่นเท่าไรก็ถังขยะ ใหญ่มาก โอ้ของ เก็บของอันนั้นของอีกแค่ ฉันก็ไม่รู้ฉันจะจัดยังไงเนี่ย บ้านใหม่ ตอนนี้เราก็สั่งอะไรนะ ไอ้ ที่วางจานมาแล้วนะที่คว่ำชาม นี่แหละมันก็ต้องรอเรื่อยๆอะค่ะบ้านมันคนเราก็ไม่ได้ซื้อมาเตรียมเอาไว้เพราะมันไม่มีที่วาง บ้านแม่ไม่มีที่วางเลยต้องค่อยๆซื้อเวลาบ้านเสร็จก็นี่แหละค่ะ สั่งมาเรื่อยๆ อันไหนขาดอยากสั่งอะไรก็สั่ง มีการน้ำร้อนกับที่ปิ้งขนมปัง แล้วข้างล่างชั้นนี้น่าจะให้หมอทำแบบ บ้านพี่แคทนะพี่แคทได้ส่งตัวอย่างมาให้ดูในการทำ ที่วางของตกใจ กล่องนี้ก็น่าจะ ทิ้ง แกะเก็บแต่ถ้าเราไม่ทิ้งบ้านฉันก็จะรกเหมือนเดิม เนาะ เอาแก้แล้ว เป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บของแล้วของมันเยอะ ทิ้งขายหมด ไว้ขายไว้ขาย ชามอันนี้ชามอันนี้เป็นถ้วยชามที่ซื้อมาเนาะเป็นถ้วยชามที่ซื้อมาเมื่อวาน ฉันก็ยังไม่รู้จะเอาไงกับชีวิต เอาออกเลยแหละแล้วก็ต้องใช้เหมือนเดิมเนาะ เราก็จะมีแก้วกาแฟเนาะ นะคะที่วางแหละเอาวางไว้ก่อนแล้ว เราที่งอชาม อันนี้เป็นแก้วกาแฟของอ๋อ ได้เก็บสีเก็บอะไร อันนี้เป็นแก้วลูกชายแล้วมั้งอยากได้ แล้วก็ถ้วยชามเล็กๆน้อยๆโอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปเอาเดี๋ยว ฉันไปเอานั่นเอาคืนมาก่อนเด้อ ไอ้ ตะกร้ารองชามฉันก่อนจ้ะ ประมาณนี้จ้ะเนาะ แล้วก็ เราตกแต่งไปเรื่อยๆเอามีดน้อยไปไหน ไม่ใช่เราตกแต่งคือเราจัดไปเรื่อยๆอะเนาะ เตรียมหม้อเตรียมไหเตรียมกระทะ โอ้ ซื้อไปเลยจ้ะนิดหน่อย ซื้อไปเรื่อยๆอันไหนไม่มีก็ซื้ออันไหนมีเราก็ใช้อันเก่าไปโอ้หม้อข้าวเดี๋ยวมาซื้อหม้อข้าวใหม่ ต้องไปซื้อหม้อข้าวเนาะ เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว <laughs> ของเริ่มเยอะแล้ว ไม่มีอะไรเยอะ โอ้ แจกแน่นอน เป็นหมอเป็น อะไรพวกนี้นะถ้วยชามเล็กๆน้อยๆไม่ได้ซื้อเยอะหรอกค่ะเมื่อวานนี้ก็ซื้ออย่างละใบสองใบ เพราะว่า เราต้องมาดูของก่อนว่าเรามีอะไรหรือเปล่า เลี้ยงไว้ก่อน ไม่ได้ล่างเลยนะเนี่ย ถ้าอยากล้างก็เราอยากกินอะไรก็ล้างเอา จัดให้มันนิดนึง ซื้อมาแค่เนี้ยจ้ะ <laughs> โกบอน ซื้อมาประมาณนี้ ไม่ได้ซื้อเยอะแยะ รู้สึกว่าของเก่าเราจะมีเนาะ ไม่ถึงกับเก่าหรอก อยู่ที่บ้านที่กกอกนี่ก็มีอยู่ประมาณ ยังไงเนาะ หลายใบอยู่นะเป็นจานกระเบื้องที่ป้าอ้วนแกซื้อให้ตั้งแต่ตอน นู่นแหละเรายังไม่ได้ใช้เลย ว่าจะเก็บเอาไว้ใช้ที่บ้านใหม่ ซื้อมา พอได้ใช้ไหม โอเค ก็แค่นี้ของที่ฉันซื้อเมื่อวาน <laughs> ไม่มีอะไรเยอะเลยซื้อแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็อีกจานน้ำร้อนที่ปิ้งขนมปังประมาณนั้นแหละจ้ะ ขยะแถวนี้สูงอย่างเดียว เพราะว่ารถขยะน่าจะมาเก็บไม่ถึง ของโปรดวันนี้ว่าจะตำส้มตำ ไว้กินโชว์อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ยังนึกไม่ออกว่าจะตำอะไรว่าจะตำเป็นของทะเล ของทะเลไม่มีขายตอนเช้าที่บ้านที่นี่ที่โคราชที่เราสูงบ้านที่นี่ต้องเป็นตลาดเย็น เลยต้องเริ่มพรุ่งนี้แล้วมั้งเนี่ย มันก็จะจัดไปก่อนแหละ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรยังไง วางเอาไว้ก่อน เรามันไม่เข้าที่เข้าทาง เร็วเราก็ต้องแบบรอเวลา เดี๋ยวไปปั่นผ้าที่บ้านแม่ก่อน แต่เครื่องซักผ้ายังไม่เดินทางมาเพราะว่าต้องให้หมอทำกำแพงบ้านให้มันเสร็จก่อน เพราะว่าเช่าแบบเข้ามาเนาะเช่าแบบเข้ามาหลายวันนะมันจะ คิดค่าเดี๋ยวเขาจะคิดค่า เช่าเยอะ ขนมใส่ไส้ค่ะโอเค อร่อยมาก เหนื่อย ทำไปเรื่อยๆเนาะอู้หลายใบเหมือนกันเนี่ยซื้อมา10 กว่าใบ ได้ประมาณแหละ กินไปอะไรไป กินไปล้างไปไม่ต้องแช่มันก็ได้เรื่อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ